ถ้าหากถามฉันว่าความสุขอยู่ไหน การได้ตื่นเช้าและยังหายใจก็สุขแล้ว แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟสักแก้วหนึ่ง แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟ สักแก้วหนึ่ง